แล้วด่านต่อไปคืออะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยน้ำ
อะไรอะ
ลองอ่านสิ
พ่อถ้าไม่ทำตามเขาอะเขาจะฆ่าลูกเรา
ฆ่าลูก
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
เฮ้ย วันเกิดปีนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย ของขวัญก็ไม่ได้สักชิ้น พ่อเอาแต่นอนไม่ไปทำงานซื้อของให้เราเลย ฮะ นี่มันผู้คุมสควิดเกมเนี่ย
ใช่ ฉันคือผู้คุมสควิดเกม กัปตันอเมริกา
เฮ้ย มีด้วยเหรอ หน้ากากก็แปลกมากเลย
นี่นาย ไปเศร้ามาจากไหนเนี่ย ฉันรู้ว่านายอยากได้ของขวัญ แต่พ่อนายแก่แล้ว ให้เขาพักผ่อนไปเถอะ มานำเสนอให้นาย เกมนี้ชื่อว่าสควิดเกม แต่ว่านายอ่ะ ถ้านายชนะแล้วก็ นายก็จะได้รับของรางวัล
จริงเหรอ นายไปเล่นเลย ฉันอยากได้ของรางวัลมากๆเลย คุณพ่อตื่นได้แล้วไปเล่นสควิดเกมกัน พ่อถ้าเราเล่นผ่านด่านนะเขาได้ของรางวัล
ฮะ ของรางวัลงั้นเหรอ ไปน้องหอมไปเล่นสควิดเกมกัน น้องหอม ลุกเถอะลุก ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
อ้าวถ้าพร้อมแล้วตามฉันมา เกมเริ่มแล้ว ดูตามทางได้เลย จะมีลูกศรอยู่ที่เท้า จะนำพาพวกนาย ไปเจอของรางวัลยังไงล่ะ แต่ถ้าพวกนายทำไม่ได้ พวกนายต้อง
ตาย ตายเอ้ย
ไปไหนกันเนี่ย
คิดจริงครับ
ไปสควิดเกมเหรอ แม่ไปทุกคนดิ
ตามมาครับ
ไปไปไปตามมา
เขาบอกว่าไงอะ
เขาบอกให้ตามลูกศรครับ
อ๋อ ตามลูกศรตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็ไปทางนี้
ตรงไหนไปโอ
ตร้งนี้เหรอ
ย ดีดีดีขึ้นนะ ไป
เฮ้ย เดินตามลูกศรไปเรื่อยๆ แล้วก็ stop แล้วก็มีป้ายอะไรด้วยต้นน้ำหยิบมาเร็ว
ไปสิลูก
ป้าสควิดเกม
ไป
ปริศนาที่หนึ่ง สควิดเกม วงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็สี่เหลี่ยม
ตันตันตัน
แดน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 ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย แล้วเขียนทำไม
อ๋อ
หรือว่าอีกชั้นหนึ่ง
อีฉัน
อ๋อคุณต้องหาโดมิโนสีแดงให้เจอ
โอ้ยอยู่นี่
แล้วอยู่ตรงไหนอะพ่อโดมิโนสีแดง
มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
มีแต่สีน้ำเงินเต็มเลยอะ
ไม่มี
ตรงนี้ก็สีน้ำเงิน
ไอ้
ตรงนี้ก็สีน้ำเงิน
ตรงนี้ก็สิ
มีแต่สีน้ำเงินหมดเลยอะ แล้วสีแดงอยู่ไหนอะ
แดงอยู่ไหน
เอ้า
เอ้านี่ไง
นี่ไงโดมิโนสีแดง
สีแดง
อ๋อไม่ใช่ เอ๊ะ เฮ้ย เจอแล้วเหรอ อ๋อ อยู่อย่างนี้ เราผ่านไปแล้วปริศนาที่หนึ่ง แล้วด่านต่อไปคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เห็นจรวด
ผู้คุมโยนอะไรมา
เอ้ยอะไรเนี่ยน้ำ
อะไรอะ
ลองอ่านสิ
คืออะไรเนี่ย
โบโกวา
ขั้นแรก
ขั้นแรก พ่อของนายต้องใส่ชุดโกโกวาเฮ้ยเขาผิดปะเนี่ยต้องเป็นแม่หรือพ่อ
อ๋อ
พ่อ
พ่อเท่านั้นพ่อถ้าไม่ทำตามเขาเขาจะฆ่าลูกเรา
ห้าลูก
งั้นไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่เหรอพ่อไหนๆลูกก็หน้าตาน่ารักขนาดนี้เราต้องใส่แล้วล่ะดูดิน่าสงสารขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ใส่นะต้องฆ่าลูกเราหมดแน่ๆเลย
เต้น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 
A E I O U เฮ้ยพ่อกลายเป็นโกโกวาท้องไปแล้วพ่อพ่อพ่อสิ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคลิปผิดคลิปไปปริศนาต่อไป
ไปเต้นอ่ะ
คืออะไร เขาบอกให้เดินยังไงอะ ป้ายอะไรป้ายอะไร
อะไร Let's go
Let's go โอเค
โอ๊ยเดินไป
ไปกันเถอะไปกันเถอะไป ไป
เดินไป
เดินมา
ต่อ
ต่อไป
นี่
อ๋อเดินต่อไปข้างหน้า แล้วก็
เฮ้ยหยุด
ให้หยิบ
stop
เอาไม่ได้
มีเกม มาให้เล่น
เกมไม่เล่นอีกแล้ว
เอาไป
คืออะไรเนี่ยเราจะทำได้ไหมเนี่ย พ่อ
ปริศนาที่สอง
ปริศนาที่สอง เต้น
เป็น
ไม่เหมือนลิงตาย เฮ้ย เต้นไม่เหมือนลิง โอ้โห
เต้นยังไง
แล้วใครจะเหมือนล่ะเราไม่ใช่ลิงนะเนี่ย
จริงๆไอ้อ๋อรู้แล้ว
ไหนลองเต้นดิลูก ลิงต้องทำไงลิงทำไงพ่อไม่เหมือนเดี๋ยวพ่อตายแน่เลย
โอ้ยมัน
พ่อไม่เหมือน
ไอ้
น้ำสอนพ่อดิเดี๋ยวพ่อตาย
เต้นไงเต้นไงลูก
ไม่บอก
ต้องเกาหัวเกาหัว
ก็หัว
อ๋อต้องหัว
สี่
เออแก
สาม สอง
เฮ้ยต้นน้ำเนี่ยต้นน้ำใช่ใช่ลิงต้องเกางั้นละลูก
หนึ่ง ศูนย์ ผ่านด่าน
ผ่านด่านเฮ้
ผ่านมาแล
ไปด่านต่อ้ไป
ว
บอกว่าให้ไปตรงนี้เลย
ไปต่อโก้ อ๋อ เขาบอกว่าให้เราเลี้ยวมาทางนี้ พ่ออยู่ไหน ไปตามพ่อมา
พอ
พ่อเขามีเวลานะ ถ้าพ่อช้านะพวกเราตายเลยนะ ให้มาทางนี้
ไปไปงี้
มาทางผู้คุม เปิดประตูเข้าไปในห้อง
เข้าไปนะ
Open the door Open the door โอเค go
โอ้ เฮ้ย
ว้าว นี่คือห้องสควิดเกมงั้นเหรอ เอ้า แล้วทำอะไรต่อผู้คุม
หาป้ายให้เจอ
หาป้ายให้เจอ
นี่ไง
เฮ้ย อ๋อ ป้ายอยู่นี่ เขาบอกว่าไงเนี่ย หออาหา
หา
ขอองอของ ทอยทีไม่เอกที่
หาของ
ขอหาของที่มออีมีสออีสีฟออาฟ้าไม่โท ฟ้า
ฟ้า
หาของที่มีสีฟ้า blue color
นี่พ่อเจอแล้ว
ที่ไหนล่ะ พอเจอแล้ว
รูปพ่อต้นน้ำแม่น้องหอม
อยู่ในนี้เหรอ
นี่ไงสีฟ้า
อ๋อ คงไม่ใช่หรอพ่อ เพราะในกรอบรูปคงไม่มี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไหนอะสีฟ้านี่ไง
เอานี่ไง
เฮ้ย โดเรมอนเหรอ ไหนลองดึงออกมาสิ ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยสีฟ้า
ที่นอนอ่ะ ที่นอน ตรงนี้อ่ะ สีฟ้ามีอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยสีฟ้า
แต่มันไม่มีอะไรวางไงต้นน้ำ อยู่ไหนเนี่ย ดูผู้คุมดิ นอนรอแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไหน
เดี๋ยวใช่ไหม
อึ๊บ
อะไรป้ายป้ายว่าอะไร
ไปว่าอะไร
You are the winner
You are the winner
คุณเป็นผู้ชนะแล
เราช้นะแล้
ว หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
ว เราได้ของรางวัลสควิดเกมแล้ว ให้พ่อช่วยหยิบ
โอ้อะไรเนี่ยทุกคน
อุ้ย ของรางวัลคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยว หยุดก่อน ฉันแม่
มีอะไรผู้คุม
แม่
อ๋อ มีป้ายบอกว่า สุขสันต์วันเกิดนะนาย Happy Birthday to ต้นน้ำ เอาไปเลย เอานี่เหรอคือของรางวัล ไม่น่าใช่นะ
เล่นทำไมมัน
ใช่ อันนี้ของรางวัล
เอาให้ของรางวัล
รถ
และในนี้ล่ะ
ส่วน ส่วนนี้ไม่ใช่
มาต้นน้ำ มาเปิดดูของรางวัลดีกว่า เร็ว คืออะไรเนี่ย ผู้คุมคุมแม้กระทั่งตอนเปิด กลัวเล่นไม่ได้ เอ้า ผู้คุมเปิดหน้ากากแล้ว อะไรอะ อะไรเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอะพวงมาลัยด้วย แสดงว่าต้องมีเกี่ยวกับการขับรถแน่ๆเลย
เออเอาไว้เล่นเล่นมั้งคะ
อ๋อ มีแฟลชไดรฟ์
อยากเล่นเลย
มีสายต่อ โอเค เดี๋ยวเราแกะอุปกรณ์ออกมาให้หมดก่อน ของรางวัลวันเกิดต้นน้ำนะคะ นั่นก็คือเกมใช่ไหมคะอุ๊ยเกมน่าเล่นมากๆเลยต้นน้ำ อุ๊ยมีเกมอะไรอะ มีเกมรถมีเกมอะไรเยอะเลยอะ
วื้อนี่สปอร์ตเลยสปอร์ตเลยสปอร์ตเลย
โอ้โห มันมากเลยเหรอ โอ้โห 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 วันเกิดของต้นน้ำปีนี้ก็มีของขวัญจากผู้คุมสควิดเกมมาให้กันแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกับพวกเรานะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะ โอ้โห โอ้โห ยา